คติชีวิตคิดบวกคิดดีชีวิตมีปาฏิหาริย์วันที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ทับสามหกห้า วันนี้ให้เราจดจำให้ได้ว่าเราคือหนึ่งเดียวเนื้อเดียวกับเบื้องบน กับโลก กับสรรพสิ่ง จงขอบคุณเบื้องบน ขอบคุณโลก ขอบคุณสรรพสิ่ง ขอบคุณในความเป็นตัวเราที่สวยงาม ความเป็นส่วนหนึ่ง ความเป็นหนึ่งเดียวกับเบื้องบน มันคือจุดแข็ง มันคือของขวัญของเรา เมื่อโลกใบนี้ เมื่อเบื้องบนและตัวเราได้เคยวางแผนชีวิตเราร่วมกันมาแล้ว ทุกอย่างมันล้วนจะเป็นไปตามแผนนั้น แผนที่เราเคยวางเอาไว้ และมันจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกแผนนั้นที่เคยวางไว้เลย ไม่มีอะไรผิดแผนเลย จงระลึกไว้เสมอและจำให้ได้นะคะ ว่าแผนคือแผนของเราเอง ที่เราเป็นผู้เลือก ที่เราเป็นผู้สร้างมันมา จงขอบคุณที่แผนของเราบังเกิดตามที่เราวางไว้แล้ว ถึงตอนนั้นที่เราเลือกที่เราวางแผนชีวิต เราจะอยู่ในรูปฟอร์มอื่น แต่ตอนนี้เราเป็นมนุษย์เราอาศัยร่าง ตัวเราที่เป็นเนื้อแท้ วางแผนเอาไว้ว่าชีวิตเราอยากจะให้สิ่งนี้เกิด อยากจะเจอกับผู้คนและสถานการณ์แบบนี้ เพราะตอนนี้เราเป็นอีกคนหนึ่งในฐานะของคำว่ามนุษย์ โลกใบนี้มันจึงไม่มีอะไรเกิดขึ้นตามสิ่งที่เราอยากได้ดังใจเรา บางอย่างอาจเกิด บางอย่างอาจจะไม่เกิดดังใจเรา แต่มันเกิดตามแผนเนื้อแท้เรา เพราะมันมีแต่แผนดั้งเดิมของเราที่ซื่อสัตย์ที่เที่ยงตรงกับเรา เราอย่าได้เสียอกเสียใจไปกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตที่เราไม่ได้ดังใจ ที่เราคิดว่าที่มันเกิดขึ้นนั้นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการ ในฐานะมนุษย์ขอให้รู้ว่าทุกอย่างที่มันไม่ได้ดังใจที่มันเกิดขึ้นแล้ว มันมาพร้อมของขวัญภายใต้สถานการณ์เหล่านั้น ยิ่งลบยิ่งมืดดำเท่าไหร่ ของขวัญและบทเรียนการตื่นรู้ภายใต้สถานการณ์นั้น มันยิ่งใหญ่มากเท่านั้น มันยิ่งจะช่วยให้เราได้หลุดพ้นเร็วขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเบาขึ้น เมื่อเราเข้าใจและเข้าถึงจงเปิดใจนะคะ เปิดใจรับเอา ขอบคุณเบื้องบนที่ดูแลรักษาแผนการชีวิตให้เรา ตัวเราเองที่เป็นเนื้อแท้ อยากให้มันดำเนินไปแบบนี้ เพราะเราจะได้ตื่นรู้ ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นแล้ว ตามที่เราอยากให้มันเป็น ทุกอย่างที่เกิดมันสวยงามหมดแล้ว มันสมบูรณ์แล้ว ในฐานะมนุษย์อาศัยร่าง อะไรไม่ถูกใจ ขอให้ทำใจนะคะ ทำใจให้ได้ ทำใจให้น้อมรับ ให้เข้าใจ ให้เข้าถึง ใช้หัวใจเรา อย่ายึดมั่นถือมั่น กับร่าง กับโลกใบนี้ ร่างเราเนี่ยมันเกิดแล้วดับ สถานการณ์มันก็เกิดแล้วดับเช่นกัน ตามสถานการณ์ที่มันดำเนินไปในแต่ละวันให้ทัน แล้วเราจะไม่พลาดการตื่นรู้ที่เป็นสัจธรรมในชีวิตของเรานะคะ